สัทอักษรจีน pinyin โดยเว็บไซต์ jiewfudao ดอท คอม เทคนิคการเรียน pinyin หนึ่ง อ่านออกเสียงตามดังๆ เวลาในคลิปพี่จิ๋วจะมีบอกว่าพวกเราอ่านออกเสียงตามพี่จิ๋ว เวลาที่เราอยู่บ้านพยายามอ่านออกเสียงตามนะคะ สอง ลืมภาษาอังกฤษไปก่อน เพราะว่าตัว pinyin เนี่ยมันมีการเขียนที่เหมือนภาษาอังกฤษนะคะ ทำให้บางทีเวลาเราเรียนไปเรื่อยเนี่ยเรามักจะไปยึดในสิ่งที่เราเคยเรียนภาษาอังกฤษมาก่อนในการอ่านออกเสียง มันก็เลยทำให้มันผิดพลาดได้นะคะ ดังนั้นตรงนี้ต้องระวัง สาม เมื่อดูคลิปจบแต่ละคลิปให้กลับไปทบทวนทุกครั้งนะคะ โดยหนึ่งคลิปพวกเราสามารถที่จะทบทวนได้ประมาณสัก สองสาม วันนะคะ หลังจากนั้นค่อยดูคลิปต่อไป สี่ หากมีคำถามสามารถถามเข้ามาได้ที่ jiewfudao แอท ฮอตเมล ดอท คอม ตอบช้านิดนึงอย่างงอนนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวพี่จิ๋วก็งานเยอะค่ะ ห้า ในคลิปการสอนจะไม่มีการเขียนคำอ่านประกอบเสียงเป็นภาษาไทย หากต้องการทบทวนโดยมีการเขียนคำอ่านไทย ทุกท่านสามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท jiewfudao ดอท คอม นะคะ เข้าไปในหมวดของพื้นฐานนะคะ แล้วก็จะเห็น แล้วก็หรือเปิดหนังสือภาษาจีนพื้นฐานหนึ่ง <coughs> สำหรับท่านใดที่มีหนังสือนะคะ เปิดไปที่หน้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองร้อยสามสิบสี่ ท่านใดยังไม่มีหนังสือให้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ jiewfudao ดอท คอม นะคะ โดยจะมีช่องทางการจำหน่ายหนังสืออยู่ ทำไมเราต้องเรียน pinyin นะคะ นี่คือลักษณะของ pinyin ค่ะ อย่างที่พี่จิ๋วกล่าวมาข้างต้น ว่า pinyin เนี่ยมันเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะ ตัวอักษรที่ใช้เขียน ทีนี้เนี่ยเราจะต้องลืมภาษาอังกฤษไปก่อนนะคะ pinyin เรียนไม่ยากเลยค่ะ ไม่ได้อาศัยความจำเยอะ แต่อาศัยความเข้าใจเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ความจำนิดหน่อย ถ้าความเข้าใจมีก็จะจะง่ายเลยนะคะ แล้วยิ่งพวกเราเคยผ่านภาษาอังกฤษมาบ้างมาก่อนนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ ภาษา pinyin เนี่ยมันก็จะมีพยัญชนะสระวรรณยุกต์เหมือนภาษาไทย ดังนั้นมันก็จะช่วยในเรื่องความเข้าใจเราได้เยอะนะคะ จะเป็นเร็ว หลายๆท่านกังวลว่า pinyin เนี่ยมันต้องใช้เวลานานไหมกว่าจะจำได้ พี่จิ๋วยืนยันนะคะ ขยันขยันหน่อย สองสาม เดือนก็แม่นนะคะ สองสาม เดือนก็แม่น ถามว่าทำไมเราต้องเรียน pinyin เราต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือตัวอักษรจีนหนึ่งตัวนะคะ ตัวอักษรจีนหนึ่งตัวมันไม่เหมือนภาษาไทย ภาษาไทยมันมีสระไอกอไก่ไม้เอกอ่านว่าไก่นะคะ ทีนี้เนี่ยตัวอักษรจีนเนี่ยมันไม่สามารถจะบอกว่าเส้นนี้บวกเส้นนี้ รวมเส้นนี้ อ่านออกเสียงเป็นแบบนี้ ดังนั้นเขาก็เลยคิดค้นเรื่องของ pinyin ขึ้นมาให้เรานะคะ เพื่อให้เราสามารถอ่านออกเสียงตัวอักษรจีนตัวนี้ได้ แล้วทีนี้ตัวอักษรจีนนี่มันมาแต่ใดมานะคะ มันได้แต่ใดมา อักษรจีนแต่ดั้งเดิมเรามาเนี่ยมันมาจากภาพวาดนะคะ ตามถ้ำผนังหินนะคะ ที่นักโบราณคดีจีนได้ค้นพบ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เหนี่ยวคำนี้นะคะ เหนี่ยวคำนี้หมายถึงนกนะคะ สังเกตตัวอักษรมันแรกเริ่มเดิมทีก็เหมือนนกเลยเป็นภาพวาด หลังจากนั้นก็วิวัฒนาการเรื่อยมา จนมากลายมาเป็นตัวนี้ และกลายมาเป็นตัวนี้ และในตัวปัจจุบันที่ประเทศจีนใช้อยู่นะคะ ทีนี้ตัวอักษรจีนสองตัวนี้พี่จิ๋วอยากให้สังเกตเยอะหน่อย อักษรจีนตัวนี้อ่านว่าเหนี่ยวเหมือนกันนะคะ เป็นอักษรจีนตัวเต็มค่ะ อักษรจีนตัวเต็มตอนนี้ยังมีการใช้อยู่ไหม มีใช้แพร่หลายอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะคะ แล้วก็เมืองไทยเรายังได้พบเห็นอยู่บ้าง อยู่ตามเยาวราชนะคะ ป้ายทองร้านทองที่เราเห็นกันนั่นเป็นอักษรจีนตัวเต็ม ถามว่าทำไมเราต้องเรียนอักษรจีนตัวย่อ นั่นเป็นเพราะว่าปัจจุบันประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ใช้กันอยู่ เรามีการทำการค้ากับประเทศจีนซะเยอะนะคะ อ่ะ โอเค เรารู้แล้วนะว่าทำไมเราต้องเรียน pinyin คราวนี้เรามาลุยกันเลย อย่างที่พี่จิ๋วบอกว่า pinyin เนี่ยเหมือนภาษาไทยเลยที่มีพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้พยัญชนะและสระกันก่อน พร้อมนะคะ ลุยกันเลยค่ะ พยัญชนะ pinyin pinyin 声母อ่านออกเสียงตามพี่จิ๋วนะคะ อักษรหนึ่ง อ่าน สามครั้ง พร้อมนะคะ ปู ปู โป โพ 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 โม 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 โฟ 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 เต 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 เธอ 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 เนอ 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 เลอ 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 เกอ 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 เคอ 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 เฮอ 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 จี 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 ชี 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 ซี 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 ตัวนี้ยากนิดนึงนะคะ ตั้งใจฟังนะคะ จือ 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 ออกเสียงเป็นจอจาน ยกลิ้นขึ้น ลมออกใต้ลิ้นนะคะ จือ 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 ชื่อ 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 ตัวนี้นะคะ ออกเสียงเป็นชอช้าง ยกลิ้นขึ้น ลมออกใต้ลิ้นนะคะ ชื่อ ต่อไปตัวนี้ออกเสียงเป็นซอโซ่ ยกลิ้นขึ้น ลมออกใต้ลิ้นนะคะ ชื่อ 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 ตัวนี้นะคะ ออกเสียงเป็นยอยักษ์ ยกลิ้นขึ้นนะคะ ลมออกใต้ลิ้น รือ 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 ยาก ยากนิดหนึ่งนะคะ พยายามหันกลับไปทวนได้นะคะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ ออกเสียงใสๆนะคะ ไม่ต้องยกลิ้นขึ้น จือ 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 ชื่อ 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 ซือ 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 สามตัวนี้นะคะ มันจะออกเสียงเป็นจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ แต่มีลมออกนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอคนฟังไม่ถนัดจะออกจะจะฟังเป็นเฮ้ยซอโซ่หรือชอช้างนะคะ มันจะมึนๆนิดนึงนะคะ ก็คือออกเสียงเป็นจอจานมีลมออกก็เป็นจือ จือ ลิ้นนะคะมาจูถูดันไว้ตรงแถวแถวฟันเราฟันหน้าเราอะค่ะ จือ จือ ตัวนี้ก็เป็นชื่อ ชื่อ ตัวนี้เป็นซือ ซือ เนาะ มันก็จะนิดนึงฝึกกันนิดนึงแล้วกันนะคะ มาค่ะ สองตัวนี้นะคะ เป็นพยัญชนะที่ออกเสียงเป็นสระ เอาไว้เดี๋ยวเราจะได้อธิบายเพิ่มเติมกันในหน้าต่อไปนะคะ ตัวนี้ค่ะอ่านออกเสียงตามนะคะ e e e u u u โอเค พอนะถึงจุดหนึ่งพี่จิ๋วจะสอนวิธีการที่พวกเราจะทบทวนกันยังไงนะคะ พี่จิ๋วอยากให้พวกเราเลคเชอร์หน้านี้ไว้นะคะ แล้วก็อ่าน อ่าน อ่าน อ่านนะคะ มีการสุ่มอ่าน ถ้าสมมติว่าเรามีคู่ด้วยยิ่งง่ายใหญ่เลย สมมติเรียนกันเป็นคู่นะคะ ก็ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งจิ้ม แล้วก็พูดนะคะ ตัวอย่างว่าอะไร ตัวนี้อ่านว่าอะไร ตัวนี้อ่านว่าอะไร นี่คือการทบทวน รวมถึงพวกเราท่านไหนถ้าวันหนึ่งเรียนจากพี่จิ๋วไปแล้วอยากจะเป็นครูสอนนะคะ อาจจะสอนเด็กๆสอนน้องๆแถวบ้าน ก็ใช้วิธีพี่จิ๋วไปได้นะคะ คือพอให้น้องเขาอ่านตามเสร็จปุ๊บเราก็จิ้มเลย นี่อ่านว่าอะไร นี่อ่านว่าอะไรนะคะ ให้เวลาน้องเขาทบทวนด้วยตัวเองก่อนสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วเราก็เริ่มจิ้มกันนะคะ ไปค่ะ ต่อไปสระนะคะ ตานยื่นหมู เดี๋ยวพี่จิ๋วก็บอกก่อนว่าสระใน pinyin แบ่งเป็นสองประเภท หนึ่งคือสระเสียงเดี่ยวและสระเสียงผสม สระเสียงเดี่ยวเรานิยมใช้กันอยู่หกตัวค่ะใน pinyin อ่านออกเสียงตามพี่จิ๋วนะคะ อา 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 อ อ อ เอ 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 อี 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 อู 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 ตัวนี้ยากนะคะ ตัวนี้คือตัวอูนะคะ จุดๆพี่เราพี่จิ๋วอยากให้เราเข้าใจว่าคือสระอีนะคะ อูกับอีมาชนกัน ลากมาชนกันจะออกเสียงเป็น อือ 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 ยากปะ ยากนะคะ พี่จิ๋วจะบอกไว้ก่อนว่า เมื่อไหร่ที่เราออกเสียงเป็นอือได้เมื่อไหร่คือปากเราจะคงรูปอยู่เป็นจูๆแบบนั้นนะคะ ถ้าน้องคนไหนออกเสียงเป็นอือผิด ใครยิ้มนะคะ ปิดท้ายผิดหมดนะคะ ใครเป็นอืออย่างเงี้ยผิด ถ้าเป็นอือ อ ถูกต้องนะคะ ยากนิดนึง ก็เพราะมันยากอย่างนี้แหละ แล้วเวลาพี่จิ๋วเขียนเป็นคำอ่านไทยเนี่ย มันก็เลยทำให้พวกเราอ่านเป็นอวี พี่จิ๋วจะเขียนเป็นวีซะเยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะบอกน้องๆได้ แต่เดี๋ยวนี้วันนี้ใครมาท่องคลิปก็จะได้รู้แล้วว่าตัวนี้อ่านออกเสียงเป็น อื นะคะ สระเสียงผสมค่ะ สระเสียงผสม มันก็คือการเอาสระเสียงเดียวสองตัวขึ้นไปมาผสมกัน แล้วลากเป็นเสียงเดียวกัน ก็คือมีสองตัวผสมกันเสียงเดี่ยวสองตัวผสมกันออกเป็นเสียงเดียวกัน เดี๋ยวเราลองฝึกลากกันดูนะคะ ตรงนี้แหละที่พี่จิ๋วแค่อยากบอกว่าให้เราอาศัยความเข้าใจนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปจำว่าสระเสียงผสมมีมากมายขนาดไหนนะคะ แต่เราให้อาศัยความเข้าใจ ถ้าพวกเราคนไหนสามารถจำพยัญชนะได้นะคะ จำสระเสียงเดี่ยวได้ แล้วที่เหลือก็ไปเก็บตกเทคนิคต่างๆ มันก็จบแล้วนะคะ เพราะสระเสียงผสมมันมีเยอะมากนะคะ เราแค่อาศัยหลักตามความเข้าใจนี้ก็จบ พร้อม มาดูกันนะคะ ตัวนี้อ่านว่า อา ตัวนี้อ่านว่า โอ ลากค่ะ เอา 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 คราวนี้เราจะลองผสมกับพยัญชนะ พยัญชนะดูนะคะ ปู เอา เปา เตอ เอา เตา เปา เตา อา อี ไอ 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 เก ไอ ไก เค ไอ ไค ไก ไค อู โอ โอ อู โอ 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 ซ โอ โจ ซ โอ โซ โจ โซ เอ๊ะ เมื่อกี้แอบมึน จื้อ ขออีกรอบ <laughs> พี่จิ๋วได้ไม่ต้องไปรันคลิปไหม จื้อ โว จัว ซือ โว ซัว จัว ซัว อี อู ยู อี อู โย โย ซี โย เซียว ซี โย เซียว เล โย เลียว เล โย เลียว เซียว เลียว ง่ายไหม จริงๆพี่จิ๋วมองว่าถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยมันจะง่าย แต่มันต้องฝึกลากนะ ฝึกลาก คราวนี้มาค่ะ เราจะฝึกลากสระเสียงผสมกันตามแบบฝึกหัด แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ค่ะ R O เอา เอ E เอ เอ R E I I E R ยา ยา อู O โอ อู O โอ โอ อู โอ โอ อู โอ อี อู โย อี อู โย อู อี วี อู อี วี วี ตัวนี้ตัวพิเศษนะคะ เมื่อเจอตัว R เมื่อไหร่ ให้ยกลิ้นขึ้นนะคะ ตัวนี้คือเออ ยกลิ้นขึ้นก็เป็นเออ เออ เออ เนี่ย ยกลิ้นขึ้น อู อา วา อู อา วา ถึงตรงนี้พี่จิ๋วว่าหลายๆคนจะเริ่มเข้าใจเทคนิคนะคะ เริ่มเข้าใจเทคนิคมันแล้วก็ ก็จะเริ่มไปไปกันต่อนะคะ ก็ยังมีตัวอื่นให้ฝึกหัดกันต่อ หมายเหตุค่ะ สระเออนะคะ เมื่อไหร่ที่สระเอออยู่ท้ายสระตัวใดตัวหนึ่ง จะออกเสียงเป็นสระเอ แต่ว่าเวลาเขียนไม่มีหมวกนี้นะคะ ก็คือให้เรารู้กันว่าออกเสียงเป็นสระเอ ยกตัวอย่างค่ะ e a e e a e ก็คืออยู่ท้ายสระหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ตัว u a u u a u อันนี้คือต้องจำค่ะ แต่ก็ตัวอักษรที่ลงท้ายเป็นตัว A ไม่ได้เยอะนะคะ ก็รู้ไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ตัว E อยู่ข้างหลังสระหนึ่งตัวอ่านออกเสียงเป็น A แบบฝึกหัด สองจุดสาม ค่ะ กรณีที่ลงท้ายด้วย n และ ng จะถ้าลงท้ายด้วยตัว n ออกเสียงเป็นแม่กล เป็นนอหนู ลงท้ายด้วย ng ออกเสียงเป็นแม่กง งองู พร้อมนะคะ ตัวนี้ r เจอตัว n ตัวเดียวออกเสียงเป็นแม่กล อ่านเป็น อัน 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 เอ n n n E in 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 E อัน ยัน ยัน อู อุน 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 อู อัน วัน อู อัน วัน วัน อู อุน อู อุน อู อัน ยน อู อัน ยน อา ออกเสียงเป็น ng ออกเสียงเป็นงองูแม่กงนะคะ อัง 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 โอ อง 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 เอ เอิง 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 อี อิง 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 อี อัง ยัง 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 อี อง ยง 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 อู อัง วัง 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 ง่ายไหม มันน่าจะง่ายนะ มีเวลาก็ทวนได้นะคะ เพราะว่าเป็นคลิปสามารถรีคลิปรีรันดูได้ พวกเราลองดู แบบฝึกหัด สองจุดสี่ การใช้ e กับ u นะคะ สระ e และสระ u สองตัวนี้ค่ะ มันเป็นสระยกเว้นที่ไม่สามารถทำแทนพยัญชนะได้ เดี๋ยวหน่อยเราจะได้รู้ค่ะเวลาเรียนภาษาจีน มันจะสมมติว่าตัวอักษรจีนตัวนี้อ่านออกเสียงเป็นตัวนี้ สมมติอ่านออกเสียงเป็นอู ที่แปลว่าเต่า มันไม่สามารถใช้ตัวอูตัวนี้เข้ามาตัวเดียวได้ จำเป็นที่ต้องมีพยัญชนะมาแทนนะคะ มาทำหน้าที่แทน แต่ในขณะเดียวกันสระตัวอื่นๆ เพราะเรามีสระเสียงเดี่ยวหกตัวนะคะ อย่าง R O เอ พวกนี้ค่ะ ก็คือสามารถที่จะใช้โดดๆได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีพยัญชนะมาช่วยนะคะ ในศัพท์บางคำของจีน มาค่ะ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะคะ ลองมาดูกันเลย เดี๋ยวไปมารู้สึกจะต้องจำอ้วกนะคะ ก็เดี๋ยวพอเราเริ่มเรียนบทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม บทที่สี่อะค่ะ ในบทเรียนที่ตามหนังสือเนี่ย พี่จิ๋วจะมีการเอา pinyin จับมาทวนเรื่อยๆนะคะ เพราะดังนั้นพวกเราไม่ต้องไปกลัวว่าจะจำอะไรกันไม่ได้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้อ่านว่า e e e สังเกตนะคะเราจะยิ้มตัว y มา ตัว y คืออ่านออกเสียงเป็น e กับ u นะคะ ในหน้าพยัญชนะ ที่พี่จิ๋วเคยบอกไว้ตอนต้นว่ามันเป็นพยัญชนะแต่เสียงเป็นสระคือกึ่งกึ่งสระนั่นเอง ตัวนี้อ่านว่า ยา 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 ยาวยาวยาว เย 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 โย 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 ยัน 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 อิน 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 อิง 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 ยัง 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 ถ้าใครอ่านตามไม่ทัน พี่จิ๋วก็แนะนำให้ลองหยุดที่ stop คลิปแล้วก็ไปต่อนะคะ เพราะพี่จิ๋วอาจจะอ่านออกเสียงเร็ว เผลอเร็ว เพราะว่าสอนคนเดียวเนี่ยมันไม่มีลูกศิษย์อยู่ข้างหน้านะคะ ดังนั้นก็อาจจะกะระยะบางทีอาจจะพลาดได้ มาค่ะ ยง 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 อู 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 วา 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 โว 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 ไว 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 เว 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 วัน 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 เวิน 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 วัง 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 เวิง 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 พอออกเสียงฟังดีๆเนี่ยบางคนฟังเป็นตัว e เงี้ยพอพี่จิ๋วลากมาชนกันบ่อยๆเข้าบางคนอาจบางท่านจะฟังเป็นเสียงยอยักษ์นะคะดังนั้นเวลาที่พี่จิ๋วเทียบเทียบเสียงกับในบทเรียนอย่างเงี้ยค่ะถ้ามาออกเป็นเสียงภาษาไทยบางทีพี่จิ๋วจะเขียนเป็นยอยักษ์อย่างโยอย่างเงี้ยไม่จะเขียนยังไงจริงๆต้องเขียนเป็นโยไปเลยนะคะดังนั้นก็เนี่ยแหละคือปัญหาคือสุดท้ายไงทุกคนท่านใดที่ต้องการเรียนภาษาจีนจริงๆมันหนีไม่พ้น pinyin นะคะยังไงก็คือตั้งใจเรียนแล้วพยายามอย่าไปลักไก่อ่านคำอ่านไทยบ่อยๆคือที่พี่จิ๋วทำคลิป pinyin ขึ้นมาเนี่ยเจตนาดีล้วนๆเลยค่ะเพราะว่ากลัวอ่านออกเสียงกันผิดนะคะแล้วก็อย่างตัวอูแวนอะไรเงี้ยวันเงี้ยบางทีถ้าเราฟังดีจะเหมือนวอแหวนนะคะบางทีก็พี่จิ๋วเขียนอยู่ในบทเรียนเงี้ยค่ะต้องเขียนเป็นคำอ่านไทยช่วงแบบบทเรียนบางอย่างก็จะต้องเขียนเป็นวอแหวนบ้างอย่างตัวเนี้ยวังบางทีพี่จิ๋วไปเขียนเป็นวังไปเลยวอแหวนวังไปเลยอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าไม่รู้จะเขียนยังไงไม่งั้นน้องๆจะยิ่งอ่านออกเสียงผิดไปไกลนะคะมาค่ะไปต่ออ๋อโอเคพี่จิ๋วตั้งใจที่จะหยุดคลิปนี้ไว้แค่นี้เพื่อให้เราได้ทบทวนก่อนที่จะเข้าลงกลุ่มนะคะก็คือเดี๋ยวคลิปสองเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ pinyin ที่แบ่งกลุ่มนะคะแบ่งกลุ่มในที่นี้ก็คือจะมีแบ่งเป็นสี่กลุ่มที่บอกคร่าวๆเป็นไตเติลนะคะก็คือแบ่งเป็นสี่กลุ่มมีเรื่องของเซิงเตี้ยวเซิงเตี้ยวคือเรื่องของวรรณยุกต์ด้วยกลุ่มตรงนี้ช่วยได้หลายอย่างนะคะช่วยในเรื่องของความเข้าใจเรื่องวรรณยุกต์ด้วยนะคะมาค่ะจบแล้วคลิปนี้ก็คืออยู่บ้านทบทวนนะคะเมื่อทบทวนพอได้แล้วก็ให้เปิดดูคลิป pinyin สองต่อได้เลยนะคะทุกท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ภาษาจีนเพื่อเอาตัวรอดของพี่จิ๋วได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท jiewfudao ดอท คอม นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ